ขันฟุตซอลโลก 2012 ซึ่งจะเป็นผู้นำถ้วยรางวัลประจำการแข่งขันขึ้นสู่เวทีครับ ครับคุณสมรักษ์คำสิงห์ทูตประจำการแข่งขันฟุตซอลโลก 2012 วันนี้ไม่ได้โม้นะครับมาจริงๆเลยครับเป็นผู้นำถ้วยมาเป็นที่เรียบร้อยเชิญทั้งสองท่านอยู่ที่กลางเวทีก่อนนะครับและผมขอถือโอกาสนี้เรียนเชิญคุณองอาจก่อสินค้าเลขาธิการสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ครับให้เกียรติขึ้นสู่เวทีโดยท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับจะเป็นผู้ทำพิธีเปิดถ้วย FIFA Futsal โลกในครั้งนี้ครับ เอาละครับเรามาเริ่มนับถอยหลังพร้อมๆกันนะครับสำหรับการที่จะได้ชมถ้วยใบนี้นะครับ 5 4 3 2 1ครับนี่คือถ้วยประจำการแข่งขัน FIFA Futsal World Cup 2012 นะครับประเทศไทยเราเป็นเจ้าภาพแล้วออกแบบมาได้อย่างสวยสดงดงามทีเดียวครับเดี๋ยวให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนนะครับได้ถ่ายภาพท่านประธานในพิธีหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธุ์บริพัตรท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร